จังหวัดระยองติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาน้ำท่วมถนนสาย สามสิบหก บริเวณหน้าบริษัทไทยวัฒน์สี่แยกเกาะกลอยหลังคลองทับมาค่ะ ที่บริเวณหน้าบริษัทไทยวัฒน์สาขาระยอง ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาน้ำท่วม สาม จุด ได้แก่บริเวณถนนสาย สามสิบหก หน้าบริษัทไทยวัฒน์สาขาระยอง บริเวณแยกเกาะกลอย และคลองทับมาช่วงสะพานแตง จนถึงหมู่บ้านระเบียงเมืองสำหรับการดำเนินโครงการแก้ปัญหาระยะสั้น โดยการแก้ปัญหาบริเวณหน้าไทยวัดตอนนี้ได้ดำเนินการขุดลอกร่องน้ำข้างทางให้ลึกขึ้นแล้ว พร้อมเพิ่มท่อบริเวณทางเข้าที่ดินเอกชนที่มีขนาดใหญ่ สาม ท่อ และหาพื้นที่แก้มลิง เพื่อรับน้ำชั่วคราวในบริเวณดังกล่าว ส่วนในระยะกลางและระยะยาวจะทำท่อรอดให้น้ำไหลรอดข้ามฝั่งใต้ทางหลวงสาย สามสิบหก และทำท่อระบายน้ำระบายไปยังคลองหลังหมวดทางหลวงทับมา และขุดคลองให้ลึกขึ้น เพื่อรองรับการระบายน้ำช่วงฤดูฝน ถึงแม้บริเวณดังกล่าวจะมีท่อระบายน้ำเดิมอยู่แล้ว แต่ยังไม่เพียงพอต่อการระบายน้ำ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีสภาพเปลี่ยนไปทำให้ขวางทางการไหลของน้ำ ขณะที่พื้นที่บริเวณสี่แยกเกาะกลอย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยเทศบาลนครระยอง และเทศบาลตำบลทับมา ร่วมลงพื้นที่บริเวณจุดรับน้ำข้างวัดเกาะกลอย เพื่อดูพื้นที่หน้างาน และแผนการขุดลอกสระทำแก้มลิงรับน้ำทั้งบริเวณสระหน้าฮอนด้าปิยะ ข้างวัดเกาะกลอย และฝั่งริมคลองทับมาค่ะ พร้อมทำระบบระบายน้ำเพื่อผันน้ำลงไปยังคลองทับมา ปัจจุบันบริเวณดังกล่าวมีลักษณะเป็นสระตื้นไม่มีท่อระบายน้ำ เมื่อฝนตกหนักจะมีน้ำขัง ทำให้มีน้ำท่วมขังบริเวณแยกเกาะกลอยฝั่งน้ำคอก ส่วนที่มีวัชพืชขวางทางน้ำในคลองทับมาตรงหมู่บ้านระเบียงเมือง ทางหน่วยงานได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เพื่อนำเรือมาขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชบริเวณดังกล่าวค่ะ